กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผม t-utai ปลาทอง จากช่อง t-utai พาไปดูนะครับ วันนี้ <laughs> คิดอยากจะ เล่าประสบการณ์นะครับ ในเรื่องการทำ YouTube ของตัวเองนะ ซึ่ง ผมเองก็ไม่มีความรู้ในเรื่อง โทรศัพท์อะไรนี่ก็คือไม่เก่งอะนะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่แต่บังเอิญอยากทำ YouTube ก็เลย คิดว่าทำยังไงถึงจะทำได้ ทีนี้ผมก็เลยเป็นคนโง่คนหนึ่ง ซึ่ง โง่ในเรื่องเทคโนโลยีนะครับแต่ก็อยากจะทำ YouTube ลองดูบางครั้งเราอาจจะอยากหาสิ่งดีๆนะถ่ายทำออกไปให้คน ทั่วไปได้เห็น ได้รู้เนี่ย ก็เลยว่าทำยังไง ก็ จึงมีวิธีทำขึ้นมาว่าทำอย่างนี้ผมเองก็เหมือนกับจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าผมทำยังไงเปิดช่องยังไง แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งออกมาเป็นคลิปนะครับ แล้ว เรื่องคอนเทนต์ก็จะทำใน EP ต่อๆไปนะครับ EP แรกนี่คือการสมัครช่อง YouTube ซึ่ง เราก็ คือ คลิปนี้ต้องการสื่อให้เห็นวิธีทำช่อง YouTube แบบโง่ๆของผมนี่เองนะส่วนคนที่เก่งกว่าผมแล้วก็คงสมัครไม่ลำบากนะแต่ถ้ายังไม่เป็นเลยเหมือนผมนี่ก็ลองดูนะว่า สมัครช่องยังไงทำวิธีอย่าง ทำยังไงมันถึงสมัครช่องเสร็จ นะครับโอเคครับมันอาจจะช้าๆหน่อยนะครับไปช้าๆ ครับแรกเลยนี่ถ้าเราอยากทำนะเรามีโทรศัพท์เครื่องนึงนะครับเราก็เอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยที่ จะสมัครนี่ มาวางนะ แล้วเราก็หาอีกเครื่องนึงนะหาอีกเครื่องนึง ตัวเครื่องที่สองนี่เราจะเอามาเพื่อที่จะ หาอาจารย์นะครับ <laughs> ก็คือ หาวิธีทำซึ่งเขาบอกอยู่แล้วนะในช่อง YouTube ต่างๆนี่แต่เราทำไมต้องเอาเครื่องสองเครื่องมาเพราะว่าเวลาเราสมัครเครื่องนี้เนี่ย เราไม่เป็นใช่ไหมเราก็ไม่ไหวเราก็จะหยุดเครื่องหนึ่งไว้นะครับ ก็เริ่มเลยถ้าเครื่องที่เรามีนี่ยังไม่มีGmail นะครับเราก็มาค้นที่ Google นะครับ เราก็กด Google เข้าไปนะแล้วก็ พิมพ์คำว่า วิธีสมัคร Gmail นะครับ แล้วก็กดนะ มันก็จะมีวิธีสมัคร Gmail ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหาวิดีโอนะ เลื่อนหาวิดีโอดูก็จะมีอาจารย์หลายท่านเลยนะครับ ที่มีการสอน Gmail นี่เราก็เลือกเอาจะเอาคนไหน สมมุติว่า เอาคนนี้นะ แล้วก็เปิดมา นี่มีโฆษณาเลย แสดงว่าคนนี้นี่เขาผ่านกฎแล้วนะครับ เราก็ข้ามโฆษณาไป อาจารย์นี้ก็จะสอนวิธีสมัคร Gmail นะครับ ผมก็จะข้ามไปเลยนะ เพราะว่าผมสมัครแล้วเมื่อกี้เปิดไปแล้วสมัครได้ Gmail มา เรามาเขียน Gmail ไว้นะครับ ทีนี้เราจะสมัครช่อง YouTube นะครับ เราก็จะเปิดเครื่องของเราขึ้นมา พอเราสมัคร Gmail เสร็จแล้วนี่ เราจะสมัครช่องเราก็เปิดแอป YouTube นะครับ คือแอปตัวนี้แอป YouTube มันก็จะมีหน้าอย่างนี้นะ หน้า YouTube ทั่วไป ช่องของเราก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ มันจะมีวงกลมอยู่ ตัวนี้เครื่องนี้สีแดงๆนะครับ พอเรากดเข้าไปเราก็จะเห็นตัวเรานะ ก็คือGmail ของเรานะครับ นี่คือ Gmail ผมเพิ่งสมัครไว้แล้วนะครับ หน้าตามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็ไปกดตรงช่องของคุณนะครับ ช่องของคุณ พอกดช่องของคุณ เขาก็จะให้ใส่น่าจะเป็นชื่อนะครับตัวนี้ใช้ชื่อช่องว่าอะไรนะ ใช้ YouTube ในชื่ออะไร เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ เราจะเอาพิมพ์ว่ายังไง ครั้งแรกเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขาให้เราใส่ชื่อช่อง เราจะใส่ชื่อว่าอะไร เราเปลี่ยนชื่อได้อยู่นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่ชื่อว่าหมาน้อยนะครับ หมาน้อย หมาน้อย มันจะมีสองช่องนะครับ <laughs> มันจะมีสองช่องเราก็น่าจะใส่ข้างล่างด้วยนะครับ <laughs> ข้างบนนี่ชื่อหมาน้อย ข้างล่างนี่อาจจะเป็นเหมือนนามสกุลนะ น่ารักเราน่ารักนี้นะครับ น่ารักนะ เรากดว่าสร้างช่องนะครับ มันก็จะมีช่องขึ้นเราขึ้นมา ชื่อว่าหมาน้อยน่ารัก ผมเขียนเป็นรัฐนะครับ กดผิดไม่เป็นไรนะครับ เราก็หมาน้อยน่ารักนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ได้ช่องแล้ว ช่องหมาน้อยน่ารัก ทีนี้มันในช่องมันก็จะบอกว่าช่องนี้ไม่มีเนื้อหาใดๆ ก็แสดงว่าเราสามารถอัปโหลดวิดีโอได้ เราก็มาลองอัปโหลดดู ถ้าเราในเครื่องเรานี่เคยถ่ายวิดีโอมาแล้วนี่ มันก็จะมีเนื้อหาอัปโหลด เรามากดตรงช่องเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกแล้วก็กดตรงอัปโหลดนะครับ นี่ก็จะปรากฏว่าเราเคยถ่ายหมาน้อยมานะหมาน้อยมา นี่เนี่ยคือวิดีโอของเราสั้นๆนะครับ เราก็กดอัปโหลดลงไปนะครับ กดลงไปนะ ก็เขาจะมี พอกดเสร็จก็จะมี ชื่อนะครับคือตั้งชื่อ คำว่าตั้งชื่อนี่ค
เป็นชื่อคลิปใช่ไหืม
อตั้งชื่อของเรื่องนะครับ ของเรื่องเราก็พิมพ์ชื่อนะครับ
ที่นอนสบายเลย
พิมพ์ว่านอนสบายอย่างนี้นะครับ นอน สบายอย่างนี้นะครับ พอ เสร็จแล้ว ชื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็กด เราก็กลับมาอีกเครื่องบางเครื่องนี่มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเครื่องของผมนี่ต้องสไลด์เอ้ยยังไงอะ สไลด์ไปมันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับเพราะว่าหน้าช่องที่เราอัดออกนี่มัน อัพคลิปนี่มันจะมีชื่อแล้วมี เพิ่มคำอธิบายนะซึ่งพอเราพิมพ์ชื่อเสร็จนี่เราก็ต้องกลับมามันจะมีคำว่าเพิ่มคำอธิบายเราก็มากด อธิบายเราจะอธิบายว่ายังไงนะ อธิบายว่า หมาชอบนอนก็ได้นะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือ อธิบายไป เสร็จเราก็ กลับมาหน้าเดิมอีกคือกลับมาหน้าที่เราเข้าไปอัพครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีในช่องนี้มันจะเขียนว่า คือตัวสาธารณะนี่ตัวสาธารณะนี่ก็คือเมื่อเรา บันทึกในการอัปโหลดวิดีโอนี่มันจะเปิดสาธารณะทันทีเราควรจะ ตั้งตัวนี้ไว้ ว่าส่วนตัวก่อนนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องไปตัดแต่ง คลิปหน้าปก คือคลิปหน้าช่องนะครับหน้าช่องคลิปเพื่อจะใส่อธิบายได้ดีกว่าไม่ใช่ตัววิดีโอขึ้นไปเลยนะครับ พอเราเปลี่ยนมาเป็นถ้าบางคนนี่มันจะขึ้นส่วนตัวไว้ถ้าบางคนขึ้นสาธารณะเราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวนี้เป็น ส่วนตัวก่อน พอเสร็จจากตรงนี้เนี่ย ข้างบนนะครับข้างบนนี้ก็จะมีคำว่าถัดไปนะเพราะเดี๋ยวนี้ช่อง YouTube นี่จะ ให้ระบุประเภทว่าใช้กับเด็กไหมด้วยนะเราก็กดที่ถัดไปนะ ถัดไปเสร็จเขาก็จะมี วิดีโอนี้สร้างเพื่อเด็กไหมถ้าเราไม่ได้สร้างเพื่อเด็ก การสร้างเพื่อเด็กหรือไม่สร้างเพื่อเด็กนี่มัน จะมีผลตรงโฆษณานะครับโฆษณาจะ ถ้าเพื่อเด็กนี่ก็น่าจะน้อยกว่า ส่วนมากผมทำก็เป็นเพื่อผู้ใหญ่ก็คือไม่ใช่เด็กนะเราก็กดช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดทีนี้นะครับ พอเราอัปโหลดนี่ มันก็จะมีมุมขวาข้างล่างนี่นะครับดู มุมขวาล่างนี่ ก็คือเครื่องหมายอัปโหลดในขณะที่เรารอนะ รอการอัปโหลดนี่เราจะดูวิดีโออื่นไปก็ได้นะครับ ดูหนังดูละครไปก็ได้ รอตัวนี้นะ พอมันเสร็จมันจะมีเครื่องหมายถูก แล้วก็กดเข้าไปดูนะกดเข้าไปดูตรงเครื่องหมายถูก มันก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้ เรากดตามไปอีกวิดีโอของคุณเนี่ย เราก็กดตามไปอีกนะ มันก็เสร็จแล้วอัปโหลดเสร็จแล้วลงช่องแล้ว แต่เพียงแต่ว่า ลงช่องไปแล้วนี่ ในช่องนี่ก็ยังเป็น คือเป็นส่วนตัวอยู่นะ มันจะมีรูปกุญแจนะครับ กุญแจตรงนี้อ้าว กุญแจนะ ซึ่งเราก็เปิดดูวิดีโอของเราได้นะครับ เช่นเรามาเปิดดูวิดีโอเรานะ มันก็จะ อ้าว แสดงว่าวิดีโอเรานี่ มันสั้นมากเลย อ๋อวิดีโอสั้นมากครับ <laughs> เราก็เปิดดูวิดีโอได้นะ โอเค นี่ก็แสดงว่า ก็เสร็จแล้วนะ วิธีทำวิธีเปิดช่องเนี่ย ยังไงอะถ้า ไม่เข้าใจยังไงเราก็เม้นมานะ ผมก็จะลองตอบดู แต่ต้องขออภัยนะ คนที่ คือเป็นอยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องมาเรียนรู้นะ ไอ้ที่เรียนรู้ในวันนี้ก็คือคนที่ไม่เป็นนั่นเองนะ เพื่อแต่ EP ต่อๆไปก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็จะมีการ อัพหน้าปกใส่หน้าปกอะไรเนี่ย เราก็ค่อยเรียนรู้ไปวันละเล็กละน้อย แบบคนโง่ๆทำ YouTube ก็แล้วกันนะครับ EP นี้สวัสดีครับ